ครับ วันนี้เราอยู่ในบรรยากาศงานไหว้ครูแก้บนหลวงปู่เอียวัดบ้านด่านอำเภอ ประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เราจะเห็นหัวหมูนะครับ หลายร้อยหัวนะครับ แล้วก็มีหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับนี่ในซีกที่เราเห็นนี่จะเป็นซีกของหัวหมูก่อนนะครับ ก็จะตั้งไว้คืนหนึ่งนะครับ แล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ยค่อยมาลานะครับ ชาวบ้านก็แตะตะเตรียมมากันเต็มที่นะครับ นี่รูปหล่อรูปเหมือนหลวงปู่เอียนะครับ ส่วนด้านขวานี่นะครับ เป็นไก่นะครับ เป็นหมวดของไก่เป็นหลักนะครับนี่นะครับ ตอนเย็นก็จะมีการประกอบพิธีนะครับ ปีละครั้งนะครับ